ขอพรพระแม่กาลีนะคะ ให้กับคนที่ผ่านเข้ามาหรือว่านับถือพระแม่กาลีที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ขอพรจากพระแม่ให้กับใครก็ตามนะ เป็น random เนอะ ว่าจะได้รับพรอะไรเพื่อเป็นกำลังใจนะอ่ะสุ่มมาเลยนะคะ นี่เลยไพ่กฤษณการีนะเป็นหนึ่งเดียว ความไม่แตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความสมัครสมานสามัคคีค่ะ จะมีคนรอบตัวช่วยเหลือเกื้อกูลขอให้คุณสบายอกสบายใจได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คุณมีคนช่วยเหลือแน่นอน เพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวกันนะ และในไพ่ก็มีพระแม่กาลีคอยมองคอยดูแลพระกฤษณะอยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวค่ะว่าคุณจะไม่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันสำหรับใครที่ทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจะเป็นความรักก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีอุปสรรคปัญหา ให้คุณเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ เปิ้ลคิดว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณจะผ่านไปได้ ถ้าคุณเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็มองว่าเราเป็นทีมเดียวกันเนาะภาษาง่ายๆ คือมองว่าเราเป็นทีมเดียวกันไม่ได้เป็นคู่แข่งกันไม่ได้ขัดแย้งกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันได้ อุปสรรคต่างๆ คุณจะผ่านไปได้เนาะความรักก็จะกลับมาแช่มชื่นเหมือนเดิมนะการทำงานอะไรต่างๆ คุณก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าอีโก้จัดเต็ม อย่าคิดว่าฉันถูกอยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้เปิ้ลคิดว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะคะ ประสบความสำเร็จและผ่านพ้นไปได้นะคะ และนี่ก็คือคำแนะนำจากไพ่กาลีมหามายา